สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนปอนก็พาเพื่อนๆมาชมดู วัดตะพังป่านนะครับ วัดตะพังป่านเนาะ เป็นวัดที่คนไม่แวะกันหรอกครับ เพราะว่ามันไม่ใช่วัดที่โด่งดัง นะครับ เดินเข้าไปด้านในกันเลยเนาะ สวยงามร่มรื่นเลยนะครับ วัดสมัยนั้นเมื่อก่อนก็จะมีองค์เจดีย์หนึ่งองค์พระวิหารหนึ่งองค์สำหรับ ลูกหลานเจ้าที่ใช้เมื่อก่อนที่แต่ตรงนี้มันอยู่นอกวังนะครับ วังสมัยเมื่อก่อนเนาะ ก็น่าจะเป็นของ อามาตย์ชั้นผู้น้อยผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้ได้เนาะ อือฮึ นี่นะครับ องค์พระเจดีย์เนาะ ตรงนี้ก็เป็นพระวิหาร ซึ่งพระวิหารก็ไม่เหลือซากอะไรแล้วเนาะ คงไม่เหลือพระพุทธรูปด้วย ถ้าให้ทายนะครับ พระวิหารสวยๆเลย พระเจดีย์ไม่ใช่นี่องค์พระวิหารนะครับ ตะพังป่านนะครับ แปลว่าอะไรไม่รู้นี่ วัดตะพังป่านนะครับเนาะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะครับ ไม่ค่อยน่าสนใจแต่ก็ขอให้แวะนะครับสวัสดีครับ